วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งครับที่เขาเนี่ยอยากจะสร้างตัวตน อยากจะมีเป้าหมายของชีวิต ถามก่อนว่าทำไมเราเนี่ยอายุยังน้อยตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 18 ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแฟรงค์ครับ
ชื่อแฟรงค์ทำไมเราถึงอยากเป็นมนุษย์เงินล้านตั้งแต่อายุ 18 ปีเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
เพราะว่าเหตุผลที่ผมอยากเป็นมนุษย์เงินล้านตั้งแต่อายุ 18 ปี เพราะว่าบนโลกนี้มันมีเทคโนโลยีมีสื่อออนไลน์ที่ทำให้เราสร้างเงินได้ แล้วผมก็อยากที่จะช่วยเหลือแม่ แล้วก็อยากที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างโดยที่ผมไม่ต้องใช้ทุนเยอะ ซึ่งออนไลน์เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ และยุคนี้คือไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถหาเงินออนไลน์ได้
ประเด็นที่น่าสนใจนะครับทุกคนคือถ้าเกิดว่าคุณอายุ 18 นะจำตอนที่เราอายุ 18 ได้ไหมครับบางคนยังติดเหล้าเมายายังติดเพื่อน บางคนยังติดปาร์ตี้ใช่ปะนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยอะไรเป็นแรงบันดาลใจสำคัญขอหนึ่งประเด็นที่อยากจะมีเงินล้านเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราอยากมีเงินล้านทำไมนะโดยรวมๆแต่เอาสำคัญที่สุดทำไมต้องมีเงินล้านมันเพราะอะไร Big Why ที่ใหญ่ที่สุด
เพราะว่าแม่ผมเป็นคนที่ทำงานหนัก แล้วผมอยากจะหาเงินได้เยอะๆ แล้วก็พาเขาไปเที่ยว
เห็นไหมครับใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่นะครับหรืออาจจะเป็นเด็กวัยรุ่นเนาะที่น้องๆฟังอยู่ตอนนี้ทางบ้านนะครับ ทำไมเราถึงตั้งใจเรียนนะให้เป็นน้องเขาสอบได้ที่หนึ่งตลอดเลยนะทำไมเราถึงตั้งใจเรียนทำไมเราถึงอยากจะประสบความสำเร็จทำไมเราเข้ามาเรียนรู้การทำออนไลน์ทำไมเราอยากจะเข้าสัมมนาพัฒนาตัวเองซึ่งปกติเด็กไม่สนใจเห็นไหมครับการที่ลูกเราเรียนเก่งการที่ลูกเรามีความคิดที่ดีหนึ่งในนั้นก็มาจากอาจจะมาจากจุดเจ็บหรือจุดพอใจก็ได้จุดเจ็บคือเฮ้ยเขาไม่ได้อยู่กับแม่อย่างเช่นแม่อยู่ต่างประเทศถูกไหมครับไม่ได้เจอแม่หลายปีเด็กที่โตมาเฮ้ยแบบไม่ได้อยู่ใกล้แม่เลยมันมีความรักความคิดถึงถูกไหมทุกคนด้วยสิ่งนี้เองหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เจ็บปวดแต่พ่อแม่ทุกคนมีความจำเป็นเนาะต้องไปทำงานต่างจังหวัดไปทำงานต่างประเทศหรืออะไรก็ตามแต่ลูกครับสิ่งนี้ทำให้เขามีแรงผลักดันจริงไหมถ้าพ่อแม่อยู่กับเราตลอดเวลาคิดว่าวันหนึ่งเราจะมาทำออนไลน์ไหมก็อาจจะไม่จริงไหมแต่เพราะว่ามันเป็นแรงผลักดันฟังให้ดีนะครับจุดเจ็บหรือจุดพอใจก็สามารถผลักเราได้ทั้งนั้นและไม่ว่าจะเป็นจุดอะไรอยากให้คุณเริ่มต้นก่อนคราวนี้น้องเขานะครับก็จะมาออกกล้องถูกไหมวันนี้เนี่ยน้องเขาก็จะฝึกออกกล้องคิดยังไงครับเราไม่เคยออกกล้องแล้วเราอยากจะต้องมาออกกล้อง
รู้สึกเขินอายแล้วก็กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าแปลกหรือเปล่า
อันนี้เป็นไอเดีย mindset ที่ดีสำหรับนะครับวัยรุ่นน้องๆที่ฟังอยู่ตอนนี้หรือคุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุนคุณลูกเนาะในการออกกล้องในออนไลน์จริงๆโอป้าว่าทุกวันนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วเราสนับสนุนให้เด็กเนี่ยหาเงินด้วยตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับและเด็กอาจจะมีความอายหรือว่ากลัวเพื่อนตัดสินทุกคนที่ฟังอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้องๆหรือพ่อแม่ฟังให้ดีนะครับ อย่าไปสนใจใคร ที่ไม่ได้ทำให้เรารวยที่ไม่ได้ทำให้เราสำเร็จขึ้นกับชีวิตของเราและครอบครัวครับเพราะสิ่งสำคัญเนี่ยเพื่อนอาจจะล้อสมมตินะแฟรงค์อายุ 18 ใช่ไหมครับอยู่ในม.ปลายเนาะเพื่อนอาจจะล้อครับเอ้ยมึงมาออกกล้องทำไมเนี่ยคุณครูก็อาจจะล้อไม่เป็นไรครับเขาไม่ได้หาให้เรากินนะคุณต้องเข้าใจว่าเวลาที่คุณลำบาก เวลาที่คุณมีความเจอวิกฤตนะกับชีวิตไม่ได้มีใครช่วยเราครับ โลกข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคิด สิ่งที่คุณต้องทำเวลาที่คุณเข้ามาในออนไลน์หรือสร้างธุรกิจ หรืออยากจะหาเงินตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะเป็น millionaire คุณต้องยืนหยัด นะแล้วมี big why ที่ชัดเจน big why ของเขาคือแม่ถูกไหมครับอยากให้แม่กลับมาอยู่เมืองไทย อยากอยู่กับแม่อยากมีครอบครัวที่มีความสุข big why คุณใหญ่ คุณจะไม่สนแล้วว่าใครจะตัดสินคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือหลายคนมีความกังวล อยากสร้างเงินนะ แต่กังวล หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่ฟังตอนนี้คุณก็สามารถเอา mindset ไปใช้ได้นะครับ อยากรวยอ่ะอยากสำเร็จแต่ต้องออกกล้องนะ แต่ก็อายกลัวคนตัดสิน แล้วมันได้อะไรไหมที่เขาตัดสินเรา นอกจากเราอะรู้สึกแย่กว่าเดิม แต่พอเปลี่ยนใหม่ ทุกครั้งที่เราออกกล้องอ่ะมันคือเงิน มันคือความฝันที่จะพาแม่กลับมาอยู่เมืองไทย มันคือความฝันที่เด็กคนหนึ่งอ่ะอยากทำให้แม่มีความสุข นี่แหละครับ ถ้าเราให้ความหมายกับสิ่งที่เราทำมันจะมีคุณค่ามากกว่าการใช้ชีวิตทั่วไป เข้าใจใช่ไหมเวลาเราออกคลิป เฮ้ยเนี่ยทุกครั้งที่เราออกคลิป มันเข้าใกล้ความฝันที่จะพาแม่เรากลับเข้ามาขึ้นทุกทีทำให้แม่เรามีความสุขทำให้เรารวย แต่พอเราไปตัดสินใจว่าเฮ้ยคนนี้ดูถูกเราเพื่อนดูถูกเราเพื่อนล้อเรา มันจะทำให้เราเสียคุณค่าในการใช้ชีวิต ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับอ่ะวันนี้ฝากอะไรถึงพี่ๆไหมฝากอะไรถึงพี่ๆไหมที่ฟังคลิปอยู่
ผมอยากฝากว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็ขอให้ทำต่อไป และใช้เครื่องมือให้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องมือได้ถูกต้อง ชีวิตเราก็จะมีทั้งเงินแล้วก็เวลา
โอเค วันนี้ขอบคุณน้องแฟรงค์มากนะครับ ขอบคุณครับนะครับ ใครที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะ ก็ไปทำตาม คุณพ่อคุณแม่ก็ไปสนับสนุนลูกเนาะ เพราะฉะนั้นพิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์หน่อย ฉันเป็นวัยรุ่นพันล้าน หรือถ้าเกิดว่าคุณอายุมากกว่าวัยรุ่น ฉันมีสมองเงินล้านนะครับ ใต้คอมเมนต์ โอเค ไปพิมพ์นะครับ